เออ
เฮ้ย เอา สวัสดีค่ะ
และวันนี้กับพวกเราสี่สาวเช่นเคยกับช่อง
ตูน Official นะคะ
ซึ่งวันนี้เป็นไงคุณแม่
กลับมาอีกครั้งนะคะกับคอนเทนต์ของฟินหลังเลนส์เฮ้ยมาอีกแล้วนะคะ ก็คือเป็นซีรีส์เนาะ Don't Say No The Series เนาะเป็นเบื้องหลังนะคะ
Yes
อันนี้ก็เป็นใน อี พี ที่ สาม และ อี พี ที่ สี่ นะคะที่เราจะทำก็คือเราจะทำออกมาเป็นคู่เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนไปดูไงจ้ะ
ต้องกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็ไปดูกันเลยจ้าทุกคน มาเริ่มกันที่ อี พี สามก่อน
สามเนาะ
ตอนหัวใจที่สั่นไหว
ของเล่น
เออ
ที่สั่นไม่หยุด
ตืด
แล้วพี่คิดดูต้องแฟนเราเปิดเข้ามาเจอเรากำลังจะเล่นอะไรอยู่นะเซมซี
อ่าถูกต้องถูกต้อง
อ้าย
เออ
โอ้ย
คุณโอเล่หล่อมาก
เนาะ
มาก
คุณโอเล่คือแฟนฉัน
ไม่ไหวอะตุย
ใช่นั่นแหละ
พลังงานล้นเหลือเหรอ Energy เกินร้อย
เออลดตะกร้าหนึ่ง
คือ
ยิ้มยิ้มให้ใครนะฮะโอเค
อืม
ยิ้มให้เปียเหรอ
แต่ยิ้มให้เปียยังไง
เออ
เปียหรือเปล่าครับ
อืม
อ่าทีนี้โอเคจังหวะได้แล้วเหลือ
favorite scene ของฉันเอง
เฟรดี้เขาคุณบอลขาววันเนี้ย
ตึงเจ้วมากจะบอกว่านี่คือครั้งแรกครั้งแรกที่เห็นสายฝนเชียร์มันนี้ครั้งแรก ก็คือตื่นเต้นและอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือถ่ายได้แค่ take เดียวเพราะงั้นเสื้อผ้ามันจะแบบเปียกพอเปียกปุ๊บมันก็จะไม่คอนก็คือเราก็ซ้อมกันแบบยังไม่มีฝนก่อน แล้วเขาบอกว่าน้ำมันก็จะแบบหมดอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวต้องรอรอดูว่าตอนออกมามันจะสวยไหมแต่เมื่อกี้เห็นว่าโอเคนะที่ชอบ
เอาไปน้ำก่อนไปน้ำก่อน
เสียงพลุหรอ
อ่ะหมดแล้ว
ยังไม่หมด
โอกาสมีเพียงครั้งเดียวอะ
สงสารคนที่อยู่ตรงเนี้ยแม่ สงสารทีมงานเนาะ
โอ้ยกว่าจะได้เป็นซีนซีนหนึ่งที่เราได้ดูกันอ่ะ
ทีมงานเหนื่อยมากอ่ะ
สวัสดีครับ เปียกโซ่สิครับซีนนี้เป็นซีนที่ ใช่เป็นซีนใหญ่มากแล้วก็เราไม่ได้มีโอกาสที่จะเล่นหลาย take มากเพราะว่าน้ำมีจำนวนจำกัดรวมถึงกับว่าไอตัวที่เราต้องเปียกเนี่ยก็ต้องเปียกได้แค่ take เดียวอะไรเงี้ย
แต่ก่อนหน้านั้นมันจะมีการซ้อมแบบซ้อมหลายรอบมากเพื่อแบบเอาให้ชัวร์ take เดียวผ่านอะไรเงี้ย ไม่เยอะนะผมว่ามันสิบ ยี่สิบประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ยก็แบบปรับมุมว่าเอ๊ะเอาไงให้มันชัวร์อย่างเงี้ยพี่พี่เมย์พี่ภูมิกับเนี้ยเขาก็มาดูแล้วก็แบบมาจัดท่าให้
ผมว่าการที่มีฝนเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันบิวอารมณ์ไม่โอ้โหจบเลยผมรู้จักปูซะดี
มัน เขาตัวเล็ก
รู้สึกว่ามันทำอารมณ์ได้ดีดีขึ้นไปอีกนะแบบว่ามันเหมือนแล้วว่าพอฝนตกปุ๊บเราตัดเสียงรอบข้างออกหมดเลยก็ ซีนนี้อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับ
ก็เหมือนกันครับรู้สึก
เนาะดีจริงเนาะ
เวลาได้ยินเสียงฝนเรารู้สึกเศร้าอยู่แล้วมันก็เลยเหมือนกับช่วยช่วยส่งอย่างที่จาบอกฝนเสียงฝนอะไรเงี้ยมันช่วยส่ง
ครับก็ไปก่อนนะครับฝากด้วยครับ Don't Say No อี พี ที่สามครับ
โอเค
ได้เลยค่ะ
อ้าวจบแล้ว
จบแล้วอ่ะ
ไวมาก
จบแล้ว
แต่ไม่พอเท่านั้นเพราะว่า
ไปดูอีสี่ต่อค่ะ
ไปต่อที่ อี พี สี่ เลยค่ะทุกคน
ไปเลยค่ะ
คนของใครก็ดูแลกันให้ดี สิ่งที่ทุกคนประทับใจ
สุด ง่วง
เออ
ถ้ามึงยังไม่หยุดแหกปากไม่รับประกัน
โหดเวอร์
อีกลงไม่บอกกูกูจะหลุดคำเมื่อกี้ ไม่รู้ ไม่รู้เลยว่าโดน
นี่ไอโอไอโอบอกว่าเจอคนที่ปล่อยคลิปเราอ่ะ
เออ
ของพี่กลับว่า ไม่ได้แอบเลย ได้ เฮ้ยเอาอีกแล้วนะต้องถูกครับไม่ได้ไผ่แล้วจะฟ้องกระจกเงาหกเหลี่ยมหน้าฟ้องหมดแปดแปดเหลี่ยม
ก็หลับเลยสิคะ โอ้ยคุณพ่อ
เฮ้ยคิดดีไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คิดดีไม่ได้เลย
สามสองหนึ่งไป เออไปเลย เฮ้ยเร็ว
เออ
เนี่ย เป็นกันอย่างเงี้ยเท่เลยลุกขึ้นไปต่อยเขา
เดี๋ยว
บอ
ไม่ถนัดซ้ายด้วย
ยังไง
ปีนี้กูไม่ถนัดซ้ายแต่จริงแต่จริง
ในสองคิวในสองคิว อะไรอ่ะ
เฮ้ยให้พี่น้องเขาตีกันเอง
เอาให้เราต่อกันเอง
โอ้ยเอ็นดู
นู้นมาแล้ว มาแล้ว
ของซ้ายของสารหยุด น้ำอยู่ตาม วี วาย หนึ่ง
เพิ่งเห็นว่าเป็น เป็นตานี้
จะเป็นสาววาย
เอ้า ก็ซื้อเลยสิคะ
หนาวจะได้ค่ะ
เอ้า
หล่อมาก
น่ารักขนาดนี้อ่ะ
สมาร์ทหล่อมากหล่อแบบหล่อหล่อหยุดเลยหยุดทุกอย่างอ่ะ
แล้วส่งตั้งแต่คอไปถึงบ้านเอว
เออบอกไม่เอา
ไง
ไม่เอาเลยโอ้มองไม่เห็นนั่น
ใช่นะกลับมาแล้วคือคือว่า
เอ็นซีตำนานเลยป่ะ
วันนี้มันไม่ออก
ไม่ออกกลางไงตอนนี้มันไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
อุ้ยซอยมาแล้ว
คือตอนที่เราคุยกันเรื่องฉาก เอ็น ซี เราส่งฉาก เอ็น ซี ให้เราทั้งสองคนอ่านแล้ว และน้องก็พูดว่าโอเคพี่เมย์เล่นได้มาจ้าบอกว่าแล้วแต่เฟิร์สเฟิร์สบอกโอเคค่ะ เออแล้วถามแล้วจ้า
มาลองเป็นคน
มาลองเป็นคนที่เห็นน้ำตา
น่ารักจัง
น่ารัก
แล้วก็ตอบแค่ประโยค
น้ำตาเธอไม่
กูจะจูบทุกห้าวิ
เออ
ขนลุก ว้าว
จูบสร้อยคือแบบปั้นครับ ปั้นให้คุณเมย์แล้วก็คุณพี่ปิกกี้เลยครับ ตอนจูบสร้อยครับตอนจูบสร้อย ผมเล็งแล้วเล็งอีกจะโดนไหมเนี่ย
ขอขอบคุณคุณทำทั้งสองคนที่ทุ่มเททั้งกายและใจขนาดนี้ให้ได้ซีนนี้ ซึ่งแบบขอบคุณมากๆรู้ว่าทุ่มเทมากๆรู้ว่าแบบว่าเปลืองเนื้อเปลืองตัวมากๆขอบคุณมากๆนะจริง
ไอ้จ้าบอกว่าชอบแบบเมื่อกี้มากกว่าค่อยๆเป็นทีละตึ๊งตึ๊งตึ๊ง
จูบสร้อยนี่เล็งแล้วเล็งอีกอ่ะ
เอ้ย
เอ
เอ้า
โอ้ยจบ
เร็วเวอร์
ว
พี่ต่อไหมอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
จบแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แบบกำลังเพลินๆเลยอ่ะ
น่ารักเนาะเขาควรมีสักแบบ หนึ่งร้อยชั่วโมงอ่ะ
เฮ้ย
เยอะกว่าซีรีส์เยอะกว่าซีรีส์
ทำแข่งกับสารคดีเหรอ
เออ
ก็คือนะคะทุกคนจบไปแล้วเนาะสำหรับ อี พี ที่สามและ อี พี ที่สี่เนาะก็อย่างที่เรารู้กันไปว่ากว่าจะได้มาแต่ละซีนอ่ะ
หนักแน่นเหนื่อยกันขนาดไหน
คือมันยากนะแบบอย่างเช่นแบบใน อี พี ที่สามใช่ไหมที่เป็นเป็นซีนสายฝนน่ะก็มันยากมากเพราะว่ามันไม่สามารถควบคุมอะไรได้เช่นแบบ
ใช่
เช่นฝนอะเดี๋ยวจะไหนจะเรื่องของเสียงธรรมชาติที่มันแบบเข้ามาที่เราไม่สามารถคุมได้อีกอะ
อือหือ
แล้วคือมันมีโอกาสแค่ครั้งเดียวอะแล้วคุณต้องทำให้ได้แล้วซีนนั้นกลับเป็นซีนที่แบบออกมาแล้วสวยสวยมาก
เลิศนะ
เป็นซีนที่แบบ เรามองเห็นมันมันมีความแบบเลียวมากเหมือนฝนตกจริงๆแล้วแม่เนาะ
คือมันคือมันดีอ่ะแล้วอย่างซีนจูบใช่ไหมเห็นเขาบอกว่าแบบกว่าอย่างที่ฉันพูดไปในในตอนที่เรา react ซีรีส์ไปว่าคือการที่จะวางสร้อยอ่ะไปให้มันเป๊ะอ่ะแล้วให้ภาพมันสวยออกมาด้วยอ่ะมันค่อนข้างยากนะ
ยาก
แต่เขากลับสามารถทำให้มันออกมาแบบโหสวยมากอ่ะ
แม่ มันจึ้งนะ
แล้วก็ยังแบบตราตรึงใจนะคะสำหรับ เอ็น ซี ใน
ชอบ
episode ที่สี่นี้
ชอบชอบเลย
แบบหนักหน่วงอุ้ยแต่เห็นคู่รองนี้เดียวเองเนาะ
เออ
อยากคือแบบ
แต่แต่เห็นคู่รองนี่ก็แอบมีความแบบนอกจอก็มีความจิ้นเจิ้นกันอยู่นะระหว่างสมาร์ทกับจีมาแม่
ก็คือคุณคุณพี่เขาแบบไม่ได้ดูแบบนิ่งเงียบเหมือนในซีรีส์เราดูเนาะก็คือว่ามาเห็นเบื้องหน้าแล้วก็มาดูเบื้องหลังกันบ้างว่าเออกว่าที่เราจะได้เห็นแบบผลงานดีๆอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงเนาะก็ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับรายการฟินหลังเลนเนาะก็เป็นเบื้องหลังแหละของซีรีส์ Don't Say No The Series เนาะทุกคนก็ไปติดตามได้นะคะตอนนี้ก็มาถึง อี พี ที่สี่แล้วนะคะก็จะมา on เนาะทุกวันเสาร์นะคะหลังหลังซีรีส์ on หนึ่งวันนะคะก็ฝากติดตามด้วยเนาะรายการนี้แล้วก็ react ของพวกเรานะคะใน episode ที่สี่นะคะไม่แน่ใจว่าลงคลิปนี้ไปแล้วคุณผู้ชมแบบจะได้ดูหรือยังเพราะว่าตอนนี้ยังมีปัญหาในด้านของลิขสิทธิ์อยู่นะคะซึ่งก็ติดต่อไปแล้วเนาะก็อาจจะได้ดูประมาณวันจันทร์นะคะทุกคนก็ถ้าคลิปนี้ลงก่อนนะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามเนาะฝากกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับกดกระดิ่งไว้นะคะเวลาคลิปลงนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเนาะแล้วก็มาฟินมาจิ้นพร้อมกันอีกนะคะวีคหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราสี่คนก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ